ในยุคนี้สภาพอย่างเงี้ย ความรู้ช่วยเราได้ไหมช่วยไม่ได้หรอก หลายคนที่รู้ว่าละหมาดเป็นของวาญิบแต่ไม่ละหมาดเฉยก็มี หลายคนที่รู้ว่าดอกเบี้ยนั่นอิสลามห้ามห้ามอย่างเด็ดขาด ห้ามเลยห้ามไม่ให้ทำห้ามไม่ให้กินห้ามไม่ให้จ่าย ห้ามไม่ให้เป็นพยานด้วย แต่เราก็ใช้กันอย่างหน้าตาเฉย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าดอกเบี้ยจะขยายสาขาออกไปถึงเจ็ดสิบสาขา แล้วก็ในยุคสุดท้ายเนี่ยนะ ท่านจะเห็นว่าไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่ ปลอดภัยจากระบบดอกเบี้ย มันมันขยายครอบคลุมไปทุกครอบครัว ในสภาพอย่างนี้
ดอกเบี้ยนี่ถูกพิสูจน์แล้วโดยเศรษฐศาสตร์สากลว่าเป็นภัยอันตรายมากดอกเบี้ยนี่มันมีรอบของมันพอถึงจุดสูญญากาศของดอกเบี้ยนี่สังคมจะต้องประสบกับความล้มเหลวในด้านการทำธุรกิจในด้านการหมุนเวียนของทุนซึ่งปัจจุบันนี้ก็ให้เห็นให้พิสูจน์ได้นะครับว่าประเทศไหนที่ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยคือประเทศนั้นน่ะ ประชาชนของเขาเนี่ยจะมีความสุขประเทศไหนที่ดอกเบี้ยของเขาเนี่ยสูง ก็จะมีความสุขของฝ่ายเดียวฝ่ายลงทุนที่เขาจะรับดอกเบี้ยแต่คนที่จ่ายดอกเบี้ยซึ่งส่วนมากของประชาชนคือคนที่ทำงานคนที่กู้เงินคนเหล่านี้เนี่ยก็จะอยู่กับความทุกข์อยู่กับความเศร้าโศก โรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมคนที่ฆ่าตัวตายคนที่จะต้องแยกระหว่างสามีภรรยาคนที่ครอบครัวต้องแตกคนที่จะต้องขายบ้านคนที่ต้องขายรถคนที่ชีวิตของเขาต้องพินาศหมดเนี่ยเพราะเรื่องดอกเบี้ยไม่ใช่หรือ และมันคุ้มไหมล่ะถ้าหากว่าสังคมนี่เจริญด้านวัตถุแต่อยู่ในความเศร้าโศกอยู่ในความเครียดตลอดฉะนั้นอิสลามถือว่าการกินดอกเบี้ยการใช้ดอกเบี้ยเป็นการประกาศสงครามกับพระเจ้าเพราะเป็นการทำลายความสุขสบายของมนุษย์ทำให้มนุษย์อยู่ในความเครียดทำให้มนุษย์นี่กระหายวัตถุกระหายผลประโยชน์ส่วนตัวส่วนน้อยของสังคมไม่ได้มองถึงผลประโยชน์ส่วนรวมของสังคมจึงเป็นบาปใหญ่ ในหลักการศาสนาอิสลามนั่นคือระบบดอกเบี้ยที่เห็นแก่ตัวและส่วนใหญ่ก็จะไม่รับผลประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ